กลับสู่ safe zone แสนสุขกับโหมด hardcore safe zone กลางเมือง โอเคครับมาเรามาดูความเปลี่ยนแปลงของ safe zone ที่ผมทำไว้ใน part ที่แล้วครับ ก็คือ safe zone hardcore ในเมือง เราสามารถปรับปรุงให้มันดีได้ ป้องกันรอบๆพื้นที่บ้านให้ดีได้ครับ โดยที่ซอมบี้ไม่สามารถเข้ามาได้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลย อันนี้คือเหมือนกับห้องหลักของผม ตอนนี้ผมเล่นมาแล้วประมาณ 27 วันครับ แล้วก็ซอมบี้ที่ฆ่าได้ประมาณ 1,394 ตัว เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเปิด loot ใหม่ แล้วก็ตอนนี้ก็คือห้องหลักของผมนี่ ก็จะเอาไว้ที่เก็บของ แล้วก็มีห้องนอนเตียงนอนอะไรอย่างนี้อยู่ตรงนี้ครับ เราสามารถมาดูตรงนี้เป็นพื้นที่หลักได้ อยู่ที่ว่าเราจะสะดวกยังไงครับ แล้วก็ตรงนี้ที่ผมบอกไว้ว่าผมเอาไว้ที่กรองน้ำ สำหรับใช้ห้องน้ำข้างบน ห้องน้ำตรงนี้จะไม่มีวันหมดแล้วครับ เราสามารถเข้าห้องน้ำได้ยาวๆเลยไง โดยการกรองน้ำหนึ่งช่องข้างบนหรือข้างล่างก็ได้ เอาไว้ทำความสะอาด เอาไว้เติมน้ำอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย ก็จะอยู่ตรงนี้เลย เราสามารถทำแหล่งน้ำใกล้ๆได้ครับ ถ้าเราอยากมีห้องน้ำตรงนั้นน่ะ ที่น้ำไม่มีทางหมดอ่ะ ถ้าไฟมันดับแล้วนะ โรงไฟฟ้าดับแล้วอะไรเงี้ย เราก็สามารถใช้วิธีเนี้ยในการกรองน้ำได้เข้าบ้านเรา แล้วก็อันนี้ชั้นนี่ ผมสร้างประมาณนี้สำหรับเหมือนกับว่า ห้อง safe zone ของเรากลางเมือง มันจะมีชั้น3นี่แหละที่เราสามารถออกไปดูได้ไง นี่ผมคุมกำแพงปิดหมดแล้วฝั่งนี้กับฝั่งนู้นครับ แล้วก็ข้างบนก็คุมไปแล้ว มันจะไม่มีซอมบี้เข้ามาได้เลยครับ ถ้าเราคุมกำแพงอีกชั้นหนึ่งนะ คราวนี้ก็จะแก่งโคตรอะก็คือซอมบี้ปีนไม่ได้เลยครับ ไม่มีทางที่มันจะเข้ามาใน safe zone เราได้เลยไง แล้วก็ชั้นล่างผมก็ทำประมาณนี้พังเกลี้ยง ไม่เหลืออะไรเลย กับไอ้ตรงนี้ครับ ที่เราเอาไว้ในอนาคตได้ก็คือเอาไว้ปลูกผัก นี่ชั้นหลังคาตรงเนี้ย เอาไว้ปลูกผักหรือเอาไว้ส่อง sniper ฝึกยิงปืนเล่นๆได้ข้างบนนี้ ซอมบี้มันเกลี้ยงแล้วครับ ผมเคลียร์เกลี้ยงเลย ไม่มีซอมบี้เหลือแล้วเนี่ย ผมเคลียร์ไปหมดแล้วซอมบี้เนี่ยมีตรงนั้นน่ะ เราก็สามารถมาฝึก skill ปืนเพิ่มเติมได้ ถ้าเรามีปืนนะ ตอนนี้ผมใช้ AK อยู่ แต่ผมจะพาไปบวกที่หนึ่งเก็บกระสุนไว้ก่อน แล้วก็มีทางตรงนี้ที่ผมพังออกมา จากชั้น2ตอนนี้นะ แต่ตอนนี้ชั้นบนผมมันเต็มแล้วไง ของมันแน่นแล้วอ่ะ มันไม่มีที่ลงแล้วผมก็เลยสร้างที่ใหม่ครับ กับไอ้ระบบ generator ผมเอาไว้ตรงนี้ นี่ ข้างนอกตรงนี้ จึ๊บ มันจะกินไฟประมาณ 1.27 ลิตร per hour ครับ เราต้องพังตู้เย็นออกให้หมดก่อนนะ ตอนนี้ตู้เย็นก็จะเหลือตู้เดียวกับไฟ 34 ดวง มันจะมีไอ้ตรงข้างบนแหละครับ ถ้าใครมาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย มันจะมีไอ้เนี่ยในมอตรงเนี้ย มันจะเป็นเหมือนกับร้านขายพวกตู้เย็น เราต้องไปพังทิ้งให้หมดก่อนครับ เราจะได้เหมือนกับว่าไม่กินพลังงาน generator เราไง ก็ใช้วิธีเนี้ยพังตู้เย็นให้หมดก่อนนะ แล้วค่อยมาสร้าง generator อีกรอบนึง แล้วก็ห้องตรงนี้ผมกำลังเริ่มสร้างนี่ เป็นเหมือนกับ safe zone อีกที่หนึ่งข้างล่าง เวลาเราเจ็บมาเราก็มาเข้าตรงนี้ได้ นี่มีห้องน้ำ ผมยังทำไม่เสร็จครับ เพราะว่าตอนนี้ skill ผมอะ ชึบ skill carpenter ผมมันยังไม่ไอ้นี่ไง ยังไม่6ต้องรอ carpenter 6ก่อนถึงสร้างบันไดได้ ผมว่าผมจะทำตรงนี้แล้วก็ทำแหล่งน้ำข้างบนเป็นสต็อกห้องน้ำตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้ยังไม่มีสต็อกห้องน้ำครับ ผมไม่สามารถที่จะเหมือนกับว่าเติมน้ำได้ตลอด มันมีโอกาสที่น้ำตรงนี้จะหมดไง แล้วก็ใช้เหมือนกับยามฉุกเฉินได้เวลาเราเจ็บหนักแล้วก็มาพักตรงนี้ เป็นห้อง safe zone ข้างหน้าผม อย่างแจ่ม ชึบ นี่ แล้วก็ตรงนี้ผมเริ่มปรับปรุงไปแล้ว เพราะตรงนี้มันใหญ่อะตรงนี้มันเป็นร้านไอ้นั่นมาก่อนครับ ร้านดนตรีมาก่อน ผมก็พังทิ้งหมดเลย แล้วก็เอาไม้มาประกอบ ไม่ให้มันเข้ามาได้ทำนองนะครับ ก็จะเป็น safe zone อีกที่หนึ่งของผมนะ แล้วก็ห้องข้างล่าง แล้วก็พื้นที่รอบๆก็คือผมคุมปิดไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้ผ่านไป20 วันเองนะ อันนี้ยังไม่เสร็จเลยครับ ถ้าถามว่า complete เท่าไหร่ ผมว่าประมาณ60อะ มันต้องคุมอย่างนี้ครับ แต่ผมพาไปดู เนี่ยเห็นปะ อย่างเงี้ยเรายังปีนได้ ซอมบี้มีโอกาสที่จะพังเข้ามาได้ แต่ไม่อยากให้ซอมบี้พังเข้ามาก็คือเราต้องเอาพวกนี้มาวางอีกรอบหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งข้างนอกตรงเนี้ย ซอมบี้ก็จะวางเหมือนกับพังเข้ามาไม่ได้แล้วครับ มันจะไม่สามารถเดินเข้ามาได้ แล้วเราก็ไม่สามารถปีนออกได้ด้วย มันต้องเอารถมาวาง เอาไม้มาวางตามขอบตรงนี้แหละ มันก็จะเข้ามาไม่ได้แล้ว ผมจะพาไปตรงรถ เนี่ยเห็นปะ ผมกดปีนไม่ได้ครับ เพราะมันติดรถ เราก็ไม่สามารถปีนออกได้นะ ถ้าเราเอาวัตถุมาวางข้างนอกอีกรอบหนึ่งอะ มันก็จะเป็น step ประมาณนี้ ผมต้องคุมไปตรงนี้ให้แก่งก่อน ก็จะ 100% แล้ว แล้วก็อีกบ้านอีกหลังหนึ่ง ผมทำทางเชื่อมอยู่ทางนี้นะ ผมปิดไปหมดแล้ว ข้างหลังนี้ผมก็ปิดข้างหลังตรงนู้น ไม่ให้มาซอมบี้มันเข้ามาได้ แล้วก็เอาขยะ ถังขยะใหญ่ปิดอีกรอบหนึ่ง มันก็ไม่มีโอกาสที่มันจะพังรั้วเราเลยครับ ไม่ต้องมาคอยซ่อมรั้วที่หลังไง แล้วก็ไออาคารหนึ่งที่ผมพาไปดู part ที่แรกใช่ไหม ผมใช้ step ประมาณนี้ครับ นี่ อย่างนี้ พังทิ้งให้หมด แล้วก็จะมีทางเดินออกไปอีกอาคารหนึ่งอาคารหลักเรานี่ชึบอย่างนี้ โผล่ที่ชั้นหนึ่ง แล้วก็จะอ้อมออกไปข้างนอกตรงนู้นได้ แต่ตอนนี้บันไดมันยังไม่เสร็จครับ เดี๋ยว100 วันเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกรอบนึง ผมเล่นถึง100 วันนะเดี๋ยวจะพามาดูอีกรอบนึงนะ มันน่าจะ complete สมบูรณ์แล้ว ไป วันนี้ผมอยากไปเปิด loot ไอ้ตรงหน้าห้างครับ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนนะ ชึบ เริ่มสวยแล้ว safe zone เรา อันนี้ผมเคลียร์หมดแล้วนี่ไง mark มันจะมีห้างตรงนี้ครับ ตรงหัวมุมตรงนี้ที่เราจะไปเปิด safe zone แล้วผมจะไปฝึก skill ปืนด้วยไม่ใช่อะไรครับ แล้วก็ตรงนั้นอ่ะ มันจะมีเหมือนกับว่าที่เติมน้ำมันอีกที่หนึ่งครับ ผมจะไปเปิด loot เอาไว้ไงสำหรับห้างใหญ่ เพราะผมว่าผมจะเคลียร์ห้างใหญ่ตรงนั้นน่ะแล้วก็ทำพื้นที่สำหรับเอาไปหาของเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย อุปกรณ์พร้อมหมดครับมีปืนสำหรับเรียนรู้ skill ผมใช้ AK นะเพราะว่า damage มันเกือบสูงสุด แล้วก็ไอ้ machete ครับที่ลงช่อง2ได้กับ molotov 1อันไปลุย เขาปวดห้องหนักปะเนี่ย 46% โอเคแต่เข้าตรงนู้นก็ได้ ตอนนี้มันมีที่ให้เล่นเยอะครับ เราสร้างได้เยอะโคตรอะ ข้างนอกผมก็เคลียร์หมดแล้วเนี่ย ข้างบนก็ปิดไปเรียบร้อยเอาไอ้ถังมาคุมอีกรอบนึงมันจะได้ปีนเข้ามาไม่ได้ เหลือไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยแหละครับร้านดนตรีผมเนี่ยทางออกอะ ทางออกผมจะมีทางเดียวเลยนะในบ้านเราอะ ถ้าเราออกทางเนี้ย ได้ก็คือสบายมันจะมีทางที่มันเข้าได้ทางเดียวไงซอมบี้อะ ไปเปิดรูท เดี๋ยวจะพาไปร้านไอ้นั่น ร้านอ๋อมันมีไอ้นั่นท่อนไม้อยู่แต่เก็บก่อน ตัดท่อนไม้อย่างเงี้ยครับผมว่าคุ้มกว่านะ แล้วก็เอามาเหมือนกับว่า มาเลื่อยที่บ้านเพราะว่าอย่างเงี้ยมันจะหอบได้ทีละ9ไง9อัน แล้วก็เอามาเลื่อยที่บ้านอย่างเงี้ย มันจะได้เยอะกว่าเราเอาเป็นแผ่นมา ทำนองนี้ครับ เขาหนักอะไรวะ แบตเอดเหรอ ผมยังไม่ได้เริ่มหาไอ้นี่เนี่ยทรัพยากรเล่นในไลฟ์ใน Twitch ไง มัวแต่สร้างบ้านไม่ได้หาแบบ supply เลยตอนนี้ไปเราไปเปิด loot ใหม่หน้าห้างหน้าห้าง ตรงนี้มันจะ connect เหมือนกับที่ผมบอกแหละครับมันเป็น supply run เราจะวิ่งได้แบบไวๆเลย วิ่งทางไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยครับเพราะมันอยู่ในเมืองแต่เราต้องบวกโหดๆหน่อยนะ ตีเก่งๆหน่อยครับ เพราะถ้าตีพลาดทีเดียวก็คือเกิดไกลอะ เราก็ต้องพยายามอย่าให้ตัวละครเราอะตายไง มันมี supply run ร้านอาหารบึ้มเลยเนี่ยตรงนี้ผมยังไม่ได้เคลียร์เลยอันนั้นเป็นร้านเสื้ออีกร้านหนึ่ง ตอนนี้ผมยังไม่อยากได้เสื้อผมอยากได้พวกไอ้นั่นมากกว่ายาอะไรอย่างเงี้ยนี่สถานพยาบาลอีกที่หนึ่งเคลียร์ได้ อันนี้ร้านอาหาร แล้วก็พลาซ่าใหญ่ มันจะวิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งตรงวิ่งหน้าแค่นี้ครับในเมืองที่ผมอยู่นะ warehouse ของเราอะ ถ้าเราเคลียร์ตรงนั้นได้สบายครับพูดเลยแล้วเราก็ค่อยๆไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆเพราะซอมบี้มันเยอะเนี่ย เยอะมากพูดเลย วิ่งให้สุด ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถอีกที่นึงที่เรามาเก็บรถได้นี่ไงปั๊มที่ผมบอกมันจะมีปั๊มตรงนี้หนึ่งปั๊มที่เราสามารถมา เอาน้ำมันเพิ่มเติมได้แต่ loot ผมไม่ได้อยู่ตรงนี้มันไกลไป แล้วก็ตรงนี้ครับเราสามารถเล่น machete ได้ข้างในอ่ะ ไม่ใช่ machete molotov เล่น molotov ข้างในได้ แล้วก็ลานจอดรถใหญ่ บึ้มเลย ปึ๊บแล้วก็มาอีกลานหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกับว่าแหล่ง community zone ใหญ่ที่หนึ่ง เดี๋ยวผมพา survey ก่อน อันนี้จะเป็นเหมือนกับว่าไอ้นั่นครับ อพาร์ตเมนต์มาอยู่ได้ถ้าอยากยึดนะ แต่ผมว่ามันกว้างไปเนาะเราจะสร้างยากไงไม่เหมือน safe house ที่ผมทำอะไอ้ตรงนั้นน่ะมันคุมแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ถ้าเราขยันหน่อยนะ ไอ้พวกนี้มันผมว่ามันกว้างเกิน อันนี้ก็คือเขตห้างแล้วครับนี่ไง อันนี้คือมอใหญ่ข้างหน้าเราเนี่ยนี่ ตรงนี้ นี่ไงผมเปิด route สุดแล้ว ตรงนี้ก็คือ community mall ระดับใหญ่ ที่เราสามารถมาหาของได้ แล้วก็ตรงนี้ผมจะพามาเคลียร์ตรงนี้ก่อนครับผมจะเปิด route ใหม่ไง ก็คือตรงนี้มันจะเป็นแหล่งเหมือนกับว่ามีร้าน วิดีโอให้เราไปเรียน skill ได้นี่ ตรงนี้นะ แล้วก็ร้านอาหาร supply ร้าน ทำ Molotov แล้วก็ร้านพวกไอ window อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะไปเคลียร์ตรงนี้กัน เพราะตอนนี้ผมอยากได้ไอวิดีโอไงเอาไปเรียน skill ที่บ้านครับ เริ่มเคลียร์ ผมจะเคลียร์ให้หมดเลย อันนี้ก็คือร้านไอ้นั่นร้านเบียร์ใช่ไหม ร้านเอาไว้ทำ Molotov นี่มันจะเป็น supply พวกนั้นแหละครับ นี่ไง มันจะมีตัวหนึ่งที่เราสามารถ craft Molotov ได้ ต้องหาดีๆหน่อย ไม่มีเลยเหรอ หาไม่เจอ ผมว่าร้านเบียร์ใกล้ๆบ้านเราอะดี มันมีไอ้นั่นเยอะ มันต้องใช้อันหนึ่งครับไม่ใช่ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้มันทำไอ้นั่นไม่ได้ Molotov ไม่ได้ เอาเป็นร้านเบียร์ไปตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเหมือนกับแหล่งก่อสร้างเราสามารถมาเอาไฟตัวนี้ไปไว้ที่บ้านได้ถ้าเราเปิด generator แล้วนะมันจะสว่างครับ ผมว่าผมจะฝึก ไอ้นั่นอะ skill ปืนอะ เจ็บไหมนะไม่เจ็บ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่า warehouse เราสามารถมาเอาไอ้นี่ได้นะไฟตัวเนี้ยไฟตัวใหญ่เนี้ยไปไว้หน้าบ้านเราได้ อันนี้ก็คือสำนักงานข้างล่างไม่สำคัญอะไร แล้วก็ร้านเสื้ออีกร้านหนึ่งนี่ โอเคไปเริ่มเคลียร์แต่ผมจะได้เรียกแขกมาเลย แต่นั่นแหละนะ ผมขอ mark แผนที่แป๊บ ขึ้นรถก่อน เราจะได้รู้ว่าไอ้ตรงนี้คืออะไรอะไรมั่งไงและไม่งง ชึบมา มีทั้งหมดหลายร้านโคตรแล้วก็ gas station อยู่ข้างล่างใช่ไหมเราสามารถคุมได้ เอาตรงนี้ก่อน ตรงนี้มันจะมีเสื้อร้านเสื้อครับ อ่ะ ชึบ แล้วก็ร้านวิดีโอที่เราสามารถมาไอ้นี่ได้หา supply วิดีโอเรียน skill ได้ อ่ะ ชึบ แล้วก็สำนักงานที่สามารถมาหาของได้ไฟเฟยอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ชึบ ได้3แหล่งไอ้ข้างล่างผมไม่รู้คืออะไรอะน่าจะเป็นร้านอาหารเฉยๆนะข้างล่างเดี๋ยวตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าคืออะไร อ่ะ เอ้ากดผิด ชึบ ชึบมาเริ่ม การเรียกแขกที่ง่ายที่สุดก็คือใช้ปืนครับ เฮ้ยมีตัวส่องสว่างด้วยโอ้แต่มันไม่มีซอมบี้เลยเนาะ ผมก็กะมาบวกเต็มที่เลยโอ้ ไม่มีซอมบี้สักตัว AK อ่ะผมว่า damage อ่ะมันไกลสุดอันนี้คือ ถ้ามันขึ้นเหลืองถ้าคนลง mod นะ โอกาสพลาดมันจะมีปะ มันต้องเป็นสีเขียวครับถ้าเล่นปืนอ่ะนะ มันต้องให้ไอหลอดซอมบี้อ่ะขึ้นเขียวเลย โอกาสที่มันจะตายอ่ะมันจะมีเยอะโอ้ AK มันใกล้เนาะ เนี่ย แล้วเราก็ต้องดูแรงเราด้วย นี่คือการเรียกแขกเดี๋ยวจะมากันบึ้มเลย มันต้องมีเหมือนชั้นด่านฟ้าให้เราเหมือนกับว่าคอย ฝึก skill ไงไม่ไกลไปไอ้พวกนี้มันต้องไรเฟิลแล้วครับ โอเคไป เดี๋ยวจะคุมให้หมดไอ้นี่คือร้านหน้าต่างเหรอ <laughs> เพื่ออะไรวะไหน อันนี้ก็คือ supply ร้านเก่าเราร้านวิดีโอเรา เอาไปโดนตัวล่างเฉย ถ้าคนจะเล่นปืนอ่ะเอา machete ช่อง2ครับ machete mod นะ เอาตายแล้วปืนแม่งแรงโคตร มันมีไรเฟิลแรงกว่านี้ครับ โคอ่ะโคแม่งแรงและเสียงโคตรสะใจอ่ะ เสียงโคตรหล่อ skill ผมน้อย ร่วง เห็นปะมันจะแบบฟึบๆในการปรับ skill ได้ง่าย ถ้าคนเล่นปืนอ่ะต้องเอา machete ตัวเนี้ยหา machete ตัวเนี้ยครับ machete mod เก็บไว้ เราจะสลับไอ้นั่นได้ง่ายไงอาวุธเรา เพราะ machete ของเกมมันไม่สามารถลงช่อง2ได้นะมันลงแค่ช่อง1 เอาว่าผมเริ่มฝึก skill ปืนแล้วเว้ย ร่วงโคตรแรง AK อะพูดเลย กระสุนหมด ผมเอากระสุนมา2แม็กผมยังไม่ได้หากระสุนไงครับตอนนี้ ยังไม่ได้เริ่มแบบหากระสุนปืนเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ เฮ้ยผมเอามาอีกแม็กนี่ไง เดี๋ยวนะอย่าเสียเวลาครับอย่าพยายามเสียเวลาหาของ ถ้าไม่ทันจริงๆสลับเป็นมาเชเต้ก่อน เพราะเดี๋ยวมันจะมาเยอะแล้วเราไม่ทัน ผมตายอย่างนั้นมาหลายรอบแล้ว พยายามสลับให้ทันให้ได้ก่อน อย่ามัวแต่นั่งหาของ เพราะมันจะเสียเวลาเราไง แล้วก็ไอ้นั่นเลย reload จึ๊บ magazine empty โอเค มันต้องใส่ทีละนัดเพราะ magazine ผมมี magazine เดียว AK ผมอะ ถ้าคนจะไปบวกสัก100ตัว เอา magazine ไว้สักประมาณ4แม็กครับเก็บไว้แล้วก็ บรรจุกระสุนลงใน magazine ให้หมดก่อนทั้ง4แม็กไง เราจะได้ไม่ได้เสียเวลามาแบบชิคเช็ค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 อย่างเงี้ยปะมันเสียเวลา โอ้ AK มันยิงใกล้เนาะ AK มันยิงไม่ไกลสู้โคผมไม่ได้วะ โคผมยิงโคตรไกลอะ เปลืองกระสุนเนี่ย มันต้องลงพวก mod ครับไอ AK อย่างเงี้ย หรือไม่ skill เราก็ต้องเยอะตอนนี้ skill ผมศูนย์เนี่ย skill ปืนอ่ะ เขาก็เลยยิงแบบไม่มีความแม่นเลยไง ผลักมันลง แล้วก็ยิงหัวมัน ร่วงแน่นอนจ่อกระหม่อมขนาดนั้น มันต้องมีปืนพกอีกสักอันเนาะน่าจะเจ๋งเนี่ยเหลืองอะโอกาสพลาดมันมีปะ มันต้องเขียวเลยครับ สีมันต้องเขียวเลยแล้วก็รอเหมือนกับเอมอะเป็นในกากบาทก่อนค่อยยิงมัน หมดแล้ว ถือ molotov มาทำไมวะเนี่ยกะบวกเต็มที่เลยเราก็ยึดได้แล้วครับ safe zone ตรงนี้ อีกที่หนึ่งนะเป็น loot ใหม่แล้วก็ตรงนั้นก็คือห้างอย่าเพิ่งเข้าไปครับอันตรายผมพูดเลย ห้างอะ เพราะมันเป็นจุดแคบเราฝึก skill ให้เก่งๆก่อนแล้วเราค่อยเข้าไป ร่วง ห้างมันจะเยอะไหนๆป่ะไหนๆดูดิ โอกาสที่เราเข้าไปแล้วตายมันจะมีไง เพราะฉะนั้นผมยังไม่เข้าประมาณนี้ ยึด loot พอ เรามาแค่ยึด loot ตรงนี้เฉย เดี๋ยวห้างเดี๋ยวค่อยบวกผมจะพาไปห้างใหญ่เลยครับเดี๋ยวรอ100 วันก่อน มันจะมีห้างเหมือนกับมอใหญ่ของ เมืองหลุยเวเล่แหละ ถ้าเรายึดตรงนั้นได้เราอยู่ได้เป็นพันปีอะ <laughs> ผมพูดเลย อยู่จนเขาแบบอายุ100 ปีอะ อยู่ชิลแน่นอนถ้าเราบวก5นะได้ เพราะมันเป็นห้างแบบโคตรใหญ่ครับ ผมน่าจะเคยพาไปแล้วมั้ง ต้องมี molotov สัก 5-6 ลูกอะ <laughs> ซอมบี้น่าจะเป็นพันอะ โอเคเราก็เคลียร์เรียบร้อย ฝึก skill ปืนไป ชิวๆ ซอมบี้ไม่เยอะ เล่นไกลๆบ้านเราก่อนไง เราก็จะยึดได้สบาย โอเค ผมก็เสียตอนนี้เรียบร้อยครับ มันมีแบบกระปิกกระปอยแหละ ซอมบี้ไม่เท่าไหร่ ยังไม่ได้เอาจริงเลยเนี่ยผมอะ ผมยังไม่ได้เอาจริง ยังไม่ได้ลง molotov อะไรเลย ซอมบี้มันน้อยไป 40 ผมยังบวกมาแล้วเลย บวกโดยใช้มีดนะ ในไลฟ์อะ แค่นี้เด็กๆ พูดเลย แค่นี้เด็กๆครับ หมด แล้วก็เคลียร์ safe zone ตรงนี้ได้เรียบร้อยอ่ะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ part นี้ เราเคลียร์ใน loot หน้าห้างได้แล้ว เดี๋ยวผมไปฝึก skill เก่งๆ แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาบวกห้างตรงนี้นะ อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ safe zone น่าจะ complete 100 ครับ น่าจะจบวันที่ประมาณ 60อะประมาณนั้น หรือไม่ก็ 50 ผมก็เสร็จแล้วมั้ง safe zone อะ บ้านของเราอะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการ ฝึก skill ปืน ผมเริ่มฝึก skill ปืนแล้วตอนนี้ aim ต้องเยอะๆเลย ถึงจะยิงแบบปัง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 ล่วง เจาะหัวเจาะหัว reload ต้องไวๆ เราจะได้ reload ไวๆไง แล้วก็หา supply เพิ่มเติมไปครับ โอเควันนี้ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมต้องค้นในนี้วิดีโอ ผมอยากหาเสื้อเพิ่มเติมไหมตอนนี้ แล้วก็จะมีตรงนั้นเดี๋ยวเอากลับบ้านไปส่องสว่างบ้านเราได้อยู่ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เหมือนเดิมนะครับ ใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากติดตาม Twitch ผมด้วยนะครับ เพราะผมไลฟ์ในนั้นไง มันจะบวกมันกว่านี้ครับ อันนี้ผมมาเหมือนกับว่ามาฝึก skill เฉยๆ ก็อาจจะไม่จริงจังอะไร แต่มันน้อยเนาะ มันบวกไม่ค่อยมันน่ะ ตอนแรกนึกว่าบวกเยอะกว่านี้ว่ะ อันนี้มีนิดเดียวเอง โคตรสบายเลยผม วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็มาเจอกันต่อ part หน้า น่าจะประมาณ 50 วันเดี๋ยวมาอีกรอบครับ safe zone เราน่าจะเสร็จพอดี 100% complete นะ ห้องข้างล่างน่าจะสวยงามเลยทีเดียวเชียว วันนี้ ไปแล้วครับผม นึกว่าจะบวกหนักกว่านี้ ไม่เนาะ ซอมบี้โคตรน้อยเลย ไม่มันเลย อยากบวกสักแบบ 50-60 ตัวตอนนี้ มือกำลังขึ้น มือกำลังขึ้น พูดเลย มาน้อยเกิน ไม่สะใจ